ดีครับผมอยู่ในเกม New 3 New 3 เหมือนเดิมนะครับนะ หาปืนก่อนอันดับแรก โอ้ M200 มีคนไหมหนอ คราวนี้เราจะลองเล่นเป็นรับบทบาทเป็นบู๊บ้างนะครับนะ ไม่รู้ว่าเราจะได้บู๊หรือเปล่า โอเค กี่ตัววะ เฮ้ย โอ้ยเข้ากัน ตรงนี้เราน่าจะยิงได้นะ M1 มั้งไหมบาเลตเลย ปวดแขนแล้วเนี่ย ยาไม่มีแล้ว ชุบมามันก็นัดเดียวเหมือนเดิม ป่ามันลุกขึ้นมาผม โอ้โห M1 เลย ไม่โดนหัววะ โอ้โห โอ้โหได้2กล่องครับผม ช็อตนี้ก็ถือว่ามันนะก็ได้อยู่ได้ที่8นะครับนะ โอเคครับผม6ตัวเลยนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ